สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันศุกร์วันที่ 27 เดือน 6 2568 จ้าสำหรับแนวทางนิเคอิกับฮั่งเส็งมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายของสัปดาห์เนาะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์เลยจ้าสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิกับฮั่งเส็งจ้า สำหรับผลฮั่งเส็งของเมื่อวานวันที่ 26 รอบเช้าแนวทางเลขเด่นให้เด่น 4 กับ 3 ผลของรอบเช้าจ้า 756 หลัง 11 โอ้โห ของเฮามื้อนี้เช้าบ่ายชน 3 เนาะรอบเช้ามาเบิ้ล 11 ของเฮามา 33 สิมา 33 ให้ก็บ่มาเนาะมา 11 เลขเบิ้ล รอบเช้าผ่านไปสำหรับรอบบ่ายจ้า3 กับ 2สำหรับเลขเด่น ผลของรอบบ่าย540ล่าง 27สำหรับ 27 เข่าตรงๆจ้าคู่แรกเลย เด่น2ดู2ของเฮามาจ้า สำหรับเด่น2เน้นผิดโตเนาะเน้น24กับ20เข้ามา27สำหรับบนนี่มา40 40อยู่เสาเนาะมาออกบ่ายจ้าของเฮามีรอบบ่ายมี30 20บนมา40สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามารอบบ่ายจ้ะสำหรับแนวทางของเฮา27ตรงตรงจ้า สำหรับแนวทางนี่คือเมื่อวานก็เด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะ เมื่อนี้ตามรุ่นกันต่อจากแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นจะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะมีตัวหมักตัวชอบจังตามจะบ่มีตัวหมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าและก็มีหลุดจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆเราจะฝากด้วยล่ะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางที่แอดจอยลงให้ก็คืออย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เราจะรับชมแนวทางของแอดจอยได้ ผ่านช่องทางนี้ทางเดียวจะคือ YouTube จะจอยพารวย Channel จะจอยบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้ะถ้าบ่อยากพลาดแนวทางก็กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้รอจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้เลขเด่นให้เด่น0กับ9สายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้แต่มื้อนี้ฮู้สึกว่าตัวประกบคู่เลขกระจายเด้อจ้ะ จับให้บ่เบิด 07 05 06 01 02สำหรับ9 7 9 6 9 5 91 92 คู่เด่น 0990 ก็บ่ได้จับให้เนาะ โอ้ เลขกระจายคักมื้อนี้ สำหรับรอบบ่าย 8 กับ 7 จับคู่ 8 6 8 5 8 1 8 4 80 หรือ 82 ดีล่ะ 82 สิงามกว่า 80 เนาะ เอา 82 ละกัน เลขกระจายคักมื้อนี้ปวดหัวเลย สำหรับเด่น 7 จับคู่ 75 71 74 70 78 ละกันจ้ะ มื้อนี้เลขกระจายตัวเก่าอาจสิบ่ได้จับให้นะจ๊ะ สำหรับโตเน้นจ้า รอบบ่ายเด่น 7 เน้น 71 กับ 70 86 82 95 96 01 02 อันนี้คือแนวทางฮั่งเส็งของมื้อนี้จะวันที่ 27 จะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะ มื้อนี้คอยมาปังๆ เด้งๆ เต็มๆ เช้าบ่ายบนล่างเลยล่ะค่ะเนาะ จะจั่งใดก็รับชมไว้เป็นแนวทางล่ะค่ะเนาะ มีตัวมักตัวชอบก็จั่งคอยตามเนาะ ตามที่เคยอธิบายไปในต้นๆ คลิปเลยเนาะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ โชคๆ มั่นๆ กันทุกคนทุกท่านจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า